สวัสดีครับ vivo Y36 5G เปิดตัวแล้วในราคาที่ 8,999 บาท ก็ขยับราคาจากตัว 4G มา 1,000 บาทนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย เริ่มจากงานดีไซน์นะครับ ขอบเครื่องกับฝาหลังเป็นพลาสติก หน้าจอเป็นกระจกความหนาอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 190 กรัม แล้วยังกันน้ำ IP54 ด้วยนะครับ คือน้ำกระเซ็นใส่หรือฝนตกไม่แรงเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ หน้าจอเป็น IPS LCD ขนาด 6.64 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus กล้องหลังนะครับ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.8 กับตัวกล้อง bokeh 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ครับสำหรับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล f 2.45 ฟีเจอร์กล้องมาครบครันนะครับ 50 ล้านก็คือสามารถซูมได้ 2 เท่าแบบไม่เสียรายละเอียด มีตัวโหมด Portrait Light Effect ที่จะเป็นการแต่งแสงต่างๆนะครับ โดยใช้ AI เข้ามาคำนวณเวลาเราถ่ายภาพ แล้วเวลาทำภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็สามารถเลือกรูปแบบตัวแสง flare ข้างหลังได้ด้วย ประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เป็นจุดที่แตกต่างจากรุ่น 4G ตัวนี้เขาจะใช้ชิปเซ็ตตัว MediaTek Dimensity 6020 ถ้าเป็นตัว 4G ครับ จะใช้เป็น Snapdragon 680 ครับ ซึ่งตัวชิป 6020 เนี่ยก็จะแรงกว่าตัว Snapdragon 680 อยู่ประมาณ 35%ครับ ต้องบอกว่าชิป 5G เดี๋ยวนี้เริ่มแรงกว่าชิป 4G แล้วครับ ใครที่อยากได้มือถือแรงเริ่มมองมือถือ 5G กันได้แล้ว แรมให้มา 8 GB แล้วก็มีฟีเจอร์ตัวขยายแรมนะครับ Extend RAM 3.0 สามารถเพิ่มได้อีก 8 GB พื้นที่ข้อมูลอยู่ที่ 256 GB แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็วที่ 44 วัตต์ สามารถชาร์จไฟ 30%ได้ในเวลา 15 นาที มีช่องหูฟังมาให้ Wi-Fi เป็น Wi-Fi 5 Bluetooth 5.1 แล้วก็มี NFC ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป หรือใครที่ต้องการมือถือแบตอึดตอบโจทย์นะครับสำหรับใครจะซื้อไปเล่นเกมตัวเล่นเกมได้นะครับ เปิดกราฟิกกลางเอาอยู่แน่นอนครับผมราคาอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับ วางจำหน่ายแล้วเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้เอง วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ